สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตรวจผลโควิดสิบเก้ากันนะคะ
ขั้นตอนขั้นตอนนะ
สี่ถึงเก้าสิบ test ได้นะคะ
อ่า ค่ะโอเค นี่ก็คือให้เอา
อันนี้ที่ swab นะคะ
บีบ buffer สารสกัดตัวอย่าง
อันนี้สารสกัดตัวอย่างนะคะ
เอ่อบีบ buffer มันมีมันมี
มันมีที่บีบ
เออแล้วก็มันมีไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้
ตัวแรกนะคะ เราก็จะทำในการเอาตัวนี้มาเปิดใช่ไหมพี่รถ
เออเอาตัวนี้มาเปิดก่อนขั้นที่หนึ่ง
อันนี้ก็เปิดก่อนนะคะ ขั้นที่หนึ่งคือ
เออเอาตัวนี้มาเปิดแล้วก็
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็เออแล้วก็มีอีกอีกตัวตัวนี้
ตัวนี้ไงคะ นี่ตัวนี้อ่าฮะ
เออเออโอเคโอเคเอาแล้วก็เออแล้วก็เทไอ้นี้ลงไป
ตัวนี้นะคะ โอเค แป๊บหนึ่ง
อืม
เทไอ้ตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปในไอ้ตัวนี้นะคะ แล้วดูกัน
อ่า
เดี๋ยว แล้วก็เทลงไปในนี้นะคะ
อืม
โอ้ย พุ่ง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 
เอาให้หมดเลยเออ
เอาให้หมด
อืม
อือฮึ drop ลงไปแล้วโควิด
อืม
test โควิด test
ต่อไปก็ไอ้นี่
โอเคครับ
จับสำลีนะจับก้านมัน
โอเค จับก้านสำลีนะครับ โอเค
อ่า
แล้วก็
เดี๋ยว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 เพิ่ง
เสร็จแล้วสอดเลยนะคะเปิดออกมาแล้วไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวถือให้ถือให้ อ่า
จิ้มเลยนะ
อ่า
ลึกขนาดไหน
เอ่อเข้าไปอย่างน้อย สองจุดห้า เซน
อืม ข้างเดียวเหรอ
หมุนก้านหมุนก้านสามหรือสี่ครั้ง
อืม
บริเวณเยื่อจมูกทิ้งไว้สักพักและนำก้านนำเก็บออกมาอันอันเดียวกันทำทั้งจมูกอีกข้างหนึ่งทำทั้งสองข้างนะวิกกี้
โอ้ย ทำสองข้าง ร้องไห้แล้ว
เออ
เออ พอแล้วมั้ย ครั้งที่สอง
เออ เออ
อันเดิม
อืม
ขี้มูกอันเดิม
เออเข้าไปลึกนะหนึ่งถึงสองเซน
ลึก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 อื
อืม
ม
โอเค นำก้านตัวอย่างลงใส่ในหลอดละลาย buffer หมุนก้านตัวอย่าง สามถึงห้า ครั้ง ปล่อยก้านตัวอย่างอยู่ในนั้นหนึ่งนาที
เดี๋ยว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  โอเค เอาพอละ
อืม โอเค
โอเค แล้วก็ใส่
เอาใส่เข้าไปในนั้น
ใส่ไปในถ้วยที่เราใส่น้ำยาไว้นะครับ
เออเออแล้วก็หมุน สามถึงห้า ครั้ง แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งนาที
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อ่าแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งนาที
ทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวพอชหนึ่งนาทีก่อน
อืม อืม
โอเค อันนี้ก็หนึ่งนาทีผ่านไปนะจ๊ะ
นี่เอาไปหาดูนะอืม
โอเคหนึ่งนาทีผ่านไปแล้วก็เปิด
อันนี้น่าจะอันนี้น่าจะเป็นที่ซื้อนะ
เราเปิดขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะ
เออแล้วก็หยดลงไปเลยเลยวิกกี้ทำทันทีเลย
แล้วแล้วก็หยด ทำทันทีหยดลงไปในถ้วยใช่ไหมคะ
อืมอืม
หยดเลยนะ นี่นะคะ ถ้วย แล้วเราก็หยดเลย
เดี๋ยวพี่จะต้อง
กี่หนึ่ง
เดี๋ยวพี่บุ๊กไอ้นั่น
สอง
บุ๊กตัดผมเนี่ยวิกกี้เออ
สามหยด โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับไปแล้ว ยี่สิบ นาทีผ่านไปแล้วนะครับผลการตรวจก็คือแทนแทนแทน ขีดเดียว ขีดเดียวแปลว่าอะไร แปลว่า negative เป็นผลเป็นลบ ผลลบแสดงว่าไม่มีเชื้อโควิดนะครับ ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ ก็คือไม่รู้ล่ะ ก็ไม่ได้เป็นโควิดนะ ตอนนี้ บอกแล้วหายแล้ว หรือว่าเป็นหวัดธรรมดานี่แหละ เพราะว่าเสียงก็ยังแหบๆอยู่นะ มีน้ำมูกไหลอยู่ ไม่ได้เป็นโควิดนะคะ ผลการตรวจออกมาแล้ว อือฮึบายบาย ผลการตรวจ ยืนยันว่าไม่ได้เป็นโควิดจ้า โชว์ให้ดู